Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมา <coughs> ทำซุปหน่อไม้นะคะ ซุปหน่อไม้มังสวิรัตินะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะ ทั้งที่เท่าที่เห็นเนาะก็คือ ตรงนี้นะคะเป็นหอมแดงเนาะแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ มะนาวพริกซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วที่พี่อ้อยทำเองนะคะ เป็นข้าวคั่วสมุนไพรเนาะ ก็เดี๋ยวมาปรุงน้ำยำกันก่อนเลยนะคะ พี่อ้อยจะใส่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็มะนาว มะนาวนี้ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าจะใช้ที่บีบแบบนี้เนาะ ก็ต้องล้างให้สะอาด เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ตัวเปลือกเขาจะใส่พวก มียามีอะไรมาเนาะ ก็ใช้มะนาว1ลูกนะคะ วางนี้เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลองดูซิว่าเขาบีบออกหมดไหม เพราะว่าตัวนี้พี่อ้อยเพิ่งซื้อมา <laughs> ยังไม่เคยใช้เนาะ ลองดูนะ เหลือน้ำโจกเลย มือดีที่สุดนะคะพี่อ้อยว่า <coughs> ที่บีบเขาไม่ค่อยโอเคเนาะ แพงด้วยนะคะนะ สรุปมือดีที่สุดนะคะ แต่จะทำไงได้เนาะ ถ้า สมมติว่าวันหนึ่งอ่ะเราไม่มีแรงก็อาจจะต้องใช้ แต่ช่วงนี้มะนาวแพงนะคะ มะนาวแพงมาก มะนาวช่วงนี้แพงมาก ลูกหนึ่ง มี3 บาท 3 บาท 4 บาทเนาะ แล้วก็ พี่อ้อยจะใส่ตรงนี้พี่อ้อยใส่นี่มานิดนึงนะคะซุปหน่อไม้ซุปผงเห็ดหอมซุปหน่อไม้ <laughs> พี่อ้อย แล้วก็พริกขี้หนูป่นนะคะ ค่อยๆใส่เนาะ ตอนนี้ก็จะแบบ ตัวเองก็จะลดเผ็ดลดอะไรไปหน่อย แต่ก็ยังแอบเผ็ดอยู่นะคะยังทำอะไรก็ยังแอบเผ็ดอยู่ แต่ลูกก็จะบ่นว่าจะให้กินรสอ่อนลงเพราะว่าคุณหมอก็ห้ามมาแล้วนะคะ ก็ใส่ข้าวคั่วเลยเนาะ ใส่เยอะๆหอมนะคะอันนี้เพราะว่ามันเป็นข้าวคั่วที่เราทำเอง ตัวหน่อไม้อ่ะพี่อ้อยไม่ได้ทำเองนะคะหน่อไม้เนี่ยพี่อ้อยซื้อเข้ามาเนาะ ซื้อเข้ามาซื้อที่ร้านที่เขาขายส้มตำอยากทานนะคะแต่ว่าเราให้เขาทำเราทานไม่ได้ ก็เลยบอกว่าขอซื้อหน่อไม้ได้ไหมเดี๋ยวพี่อ้อยไปทำเอง เขาก็โอเคเขาก็ตักขายให้ แต่แพง50 บาท 50 บาทถ้าทำเองก็น่าจะถูกกว่านี้เนาะ อันนี้เขาต้มย่านางต้มอะไรเสร็จแล้วไง ถ้าอยู่หลายๆคนทานทำเยอะๆนะคะทำเองก็ดีเนาะ ตัวหน่อไม้ตัวอะไรเนี่ยซื้อมาแล้วก็เอามาขูดเอง นะคะอันนี้ พี่อ้อยทานคนเดียว ก็เลย ตอนนี้ไปซื้อของก็ลำบากนะคะออกไปข้างนอกเนี่ยลำบากมากๆถ้าวันไหนลูกไม่เข้าออฟฟิศนะคะเราก็จะไม่ได้ซื้ออะไรเลย ใส่ผักเลยนะคะ เปรี้ยวนะคะมะนาว พริกก็เผ็ด พี่อ้อยลืมอะไรไปอย่าง เดี๋ยวพี่อ้อยมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ ใบสะระแหน่ที่ต้นนะคะก็ยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพี่อ้อยแยกกระถางใหม่เนาะ ก็เลยยังไม่ค่อยงามได้ใบเล็กๆแต่ก็ พอทานอยู่นะคะ เทใส่จานกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบ บางคนเขาใส่ปลาร้าเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยไม่ได้เอาเข้ามา ปลาร้าอยู่หลังบ้านวันนี้นั่งทำคลิปในบ้าน ลูกชายคนโตเข้าออฟฟิศ ก็เดี๋ยวก็ตุนเสบียงกลับบ้านนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนาะ สถานการณ์ไม่ค่อยโอเค แล้วก็อีกอย่างแถวเมืองทองเขาก็ ไปทำ โรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วก็ตรงนนทบุรีก็มีคนติดเยอะ นะคะก็เป็นที่อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะจุดเสี่ยงใช่ไหมคะ เขาก็เลยแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่เข้า พอดีจะไป วันนี้เขาเรียกประชุม ก็เลยต้องเข้าไป ปกติแล้วก็จะทำงานอยู่ที่บ้าน พี่อ้อยทานข้าวเหนียว ถ้าจะทานกับข้าวเหนียวนะคะพี่อ้อยทานได้แค่ ข้าวเหนียวแค่ครึ่งทัพพีนะคะทานได้ไม่เยอะเนาะ ก็เลย เอามาทำแล้วก็ทานกับข้าวนะคะ ก็จะไม่ทานกับข้าวเหนียว แล้วตัวข้าวเหนียวน้ำตาลเขาเยอะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ซุปหน่อไม้อุ้ย <laughs> พี่อ้อยชนขากล้อง ซุปหน่อไม้นะคะ น้ำไม่เยอะนะคะเพราะว่า พี่อ้อยใช้เป็นซีอิ๊วขาวเนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่น้ำยานางลงไปมากนะคะก็จะประมาณนี้เลย ซุปหน่อไม้มังสวิรัตินะคะ ถ้าเป็นคนที่ทาน ธรรมดาปกติก็ใส่ปลาร้าเนาะแต่พี่อ้อยไม่ได้ใส่เพราะว่าพี่อ้อยทานเป็นมังนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพี่อ้อยนะคะช่วงนี้พี่อ้อยยังไม่ตอบคอมเมนต์นะคะแต่แค่แตะสติกเกอร์แล้วก็ ไปเปิดคลิปให้น้องๆแล้วก็ใส่สติกเกอร์ไว้ให้นะคะเพราะว่าพี่อ้อยไม่เห็นนะคะมองไม่เห็นตัวหนังสือจะลางมากๆจะเห็นว่าช่วงนี้พี่อ้อยทำคลิปอะจะโคมคามหน่อยเพราะว่าบางทีมือไปชนโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ รอหน่อยนะคะรอพี่อ้อยตาพี่อ้อยไปผ่ามาแล้วนะคะแล้วก็จะกลับมา ตอบคอมเมนต์พูดคุยกับน้องๆเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าบอกตรงๆว่าถ้าพี่อ้อยเป็นอย่างเงี้ยพี่อ้อยอึดอัดนะคะอึดอัดเพราะว่าเราเคยทักทายพูดคุยกันเนาะ ก็กลายมาเป็นว่าแค่ใส่แค่สติกเกอร์ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ